ปรางกัญญ์ณรัณเปิดใจครั้งแรกยอมรับเลิกกับโต้งทูพีแล้ว เหลือแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน หลังหลายคนต่างจับตาถึงความสัมพันธ์รักระหว่างคู่รักอย่างโต้งทูพีและนางเอกสาวปรางกัญญ์ณรัณถึงกระแสรักร้าวที่ลือหนาหูว่าทั้งคู่นั้นวิวาห์ล่มและจบสัมพันธ์รัก สิบ ปีลงแล้ว และล่าสุดวันนี้ ยี่สิบสาม สิงหาคม หกห้า สาวปรางได้เลิศออกงานโชว์ตัว พร้อมเคลียร์ประเด็นร้อนดังกล่าวแล้วว่า ตอนนี้ปรางกับโต้งเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เป็นการพูดกันประมาณ สอง เดือน พอเป็นการแต่งงานก็มีการหันหน้ามาพูดคุยกัน ได้รู้เรื่องกันมาเรื่อยๆ แต่ก็เป็นจุดเปลี่ยนที่เราทั้งคู่ต้องกลับมานั่งคุยกันใหม่ ไม่มีฟางเส้นสุดท้ายอย่างที่เป็นข่าว เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เป็นแฟนที่ดีต่อกัน อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยว่าความสัมพันธ์เป็นเรื่องที่ยากสำหรับเราทั้งคู่ อยากให้เชื่อใจเราสองคนว่าเราใช้เวลาคิดทบทวนอย่างหนักมากก่อนที่เราจะตัดสินใจกัน คิดทุกอย่างมาเป็นอย่างดี ก่อนที่จะตัดสินใจมาเป็นเพื่อนกัน หนูอยากให้เกียรติความรักสิบปีที่สวยงามของหนู แม้วันนี้จะเป็นความทรงจำที่ดีกับโต้งนะคะเราพยายามถึงที่สุดแล้ว ไม่มีใครเริ่มก่อน ตลอดเวลาที่เราอยู่ในความสัมพันธ์ เราคุยกันมาตลอด คุยด้วยเหตุผล เป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเรา ในตอนนี้ไม่มีความโกรธ งอน เสียใจ สภาพจิตใจตอนนี้ผ่านมาสองเดือน พยายามจะทำให้ชีวิตกลับมาปกติ มีรอยยิ้ม ได้รับกำลังใจจากทุกคนเยอะ รวมถึงให้โต้งด้วยนะคะยืนยันว่าไม่มีเรื่องของมือที่สาม ขอโทษคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องความสัมพันธ์ของหนู ที่ไม่ได้ออกมาพูด เพราะหนูแค่ต้องการเวลาที่ออกมาพูด ครอบครัวให้สิทธิ์ในการตัดสินใจของหนูเองทุกอย่างค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ